อ่ะ วันนี้มีผ้าไหมสวยๆมาเยอะเลยนะคะแม่ๆดูสิฮะ นี่ค่ะลายโฮนะคะผ้าโฮเนี่ยผ้าลายสวยๆ เนี่ยค่ะผ้างามๆทั้งนั้นเลยสโลงเนี่ยค่ะ โฮงามๆคุณแม่ดูนะคะเนี่ยค่ะ งามงาม เนี่ยค่ะ นี่โอ้ยตายแล้วทำไมสวยจังเลยคุณตัวนี้เป็นหางกระรอกนะคะพี่บีเดี๋ยวพี่บีแกะราตรีให้แม่ดูหน่อยสิลูกมันจะมีราตรีผ้าไหมที่แม่ได้มา
หรือเปล่า
อ่ะอันนั้นไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยอันนี้ผ้าถุงผ้าไหม นี่ผ้าถุงผ้าไหมแท้ สวยมากๆเลยมันจะมีสูตรผ้าไหมมาด้วยอันนั้นพี่บีนับเป็นชิ้นเอานะลูกเนอะว่าครบกี่ชิ้นทั้งหมดมัน30ชิ้นอะ30ตัว อุ้ยอันนี้ผ้าถุงผ้าไหมสวยมากๆเลย อันนี้งามงาม สวยจังเลยผ้าถุงผ้าไหม งามงามทำไมงามอย่างนี้สวยจังเลย แล้วเจอไอ้นี่ไหมลูกเจอผ้าไอ้นี่ไหม เอออันนั้นของเราข้างล่างน่าจะเป็นข้างล่างน่าจะเป็นผ้าไหมเราอะลูก ผ้าไหมเราน่าจะอยู่ข้างล่างด้วยเดี๋ยวแม่จะขอดูสูตรผ้าไหม เขาว่ามีสูตรผ้าไหมมาสวย ใช้บ้างไหมไม่รู้ น่าจะไม่ได้ใส่ไหมพี่บี
น่าจะใส่เลย
ใส่ใช่ไหมตู้เจ้าบอลูก อืม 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 ดูโฮ โฮนี่เป็นงาน สวยนะนี่โฮนี่โฮขแมสเรน โฮเขมรงามงาม
เฮ้ย
ผ้าโฮใครอยากได้ผ้าโฮทักมานะสวยนี่ล็อตนี้ งามมากๆเลยคุณแม่เจ้าขา
22แต่อันเนี้ยไม่ขุนอะ
22ชุด
เนี่ย
อ่ะของเราค่ะของเราใช่แม่จำได้เออพ่อแม่เป็นคนเอามา พ่อแม่เป็นคนเอามาลูกไม่คุ้นได้ยังไงก็แม่ได้มา แสดงว่าชุดสูตรผ้าไหมเรายังไม่ได้ส่งมาให้เราเหรอ มันมีสูตรผ้าไหมอีกนะลูก
เขาขาดอีก5 ชุดเท่านั้นอะ
อ๋อเหรอ ขาดอีก5ชุดอีก5ชุดเขายังไม่ได้ใช้
เขาบอกใช่ไหม
ก็เขาส่ง2ล็อตไงเขาขอส่ง2รอบรอบเนี้ยคือ มาก่อนที่ใช้ถ่ายแบบมาแล้วไงลูก ผืนนี้สวยจังเลยเป็นขาวม้านะเป็นผ้าขาวม้านี่สวยงาม ผืนนี้นี่เป็นขาวม้าสวยนะคะคุณเป็นลายมนจะบอกนะ ผืนนี้มีความพิเศษยังไง ผืนนี้ตรงลายตารางตรงเนี้ยเขาจะเป็น หางกระรอกแบบโฮลายธรรมชาตินะคะ หางกระรอกแบบโฮลายธรรมชาติ ต่อไปเนี่ยเขาจะขั้น นะคะขีดขั้นด้วยลายขาวม้า ต่อมาอีกเนี่ยเขาจะทำเนี่ยค่ะเขาจะขีดขั้นลายสวยสวยผืนนี้แพงนะคะสลุงผืนนี้ซื้อใหม่หลายตังค์มากนะคะแพงอยู่ นี่คุณดูลายสวยสวยเนี่ยค่ะงามงามเนี่ยคุณดูนะ เนี่ย ถ้าชอบยังไงทักมานะฮะชอบยังไงทักมาผืนนี้สวยโฮนี่มีนี่ผืนนี้ก็งามโฮผืนนี้ก็สวย นี่โฮผืนนี้ก็งาม อันนี้สีเข้มนะคะ สีแบบ สีเข้มเลยอะสีแบบ สีขลังอะ เนี่ยโฮรุ่นนี้นะสีขลัง สีขลังสีเข้มหน่อยเป็นโฮ ถ้าเทียบกับอีกสีหนึ่งที่มีเนี่ยค่ะ อันนี้สีสดนี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นสีสด อันนี้จะเป็นโฮสีสดโฮสเรนนะคะโฮสเรนสีสด สีนี้จะเป็นแดง แดงออก แดงออกเหลือบนะคะ เหลือบชมพูเหลือบสวยอะค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นเม็ดมะขามแบบโบราณเลย เนี่ยรุ่นนี้นะ รุ่นนี้จะเป็นเม็ดมะขามโบราณ สวยมาก ถ้าชอบยังไงติดต่อมาที่เพจของเรานะคะ มนตรามหารานีนะคะ รับซื้อผ้าไหมแท้นะคะ รับซื้อผ้าไหมแท้ผ้าไหมมือสอง ตัวนี้นี่งามงามนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นหางกระรอกนะคะ ซึ่งเป็นไหมสองเส้นนะคะ เป็นไหมสองเส้นเนี่ยฟันเกลียวนะคะแล้วก็เอามาทอ งานของเราเป็นงานทอมือแท้ แล้วคุณดูนะคะเนี่ยมันจะเกิดลายโฮตามธรรมชาตินะคะมันจะเกิดลายโฮเป็นลายคลื่นนะคะลายเห็นไหมเหมือนเป็นลายคลื่นทรายนะคะเป็นลายคลื่นทรายตามธรรมชาติเลย ถ้าให้สังเกตผ้าโฮสรินนะคะผ้าโฮเนี่ย หรือว่าผ้ามัดหมี่หางกระรอกเนี่ยโฮเนี่ยคือมัดหมี่นะคะโฮภาษาเขมรเนี่ยก็คือมัดหมี่นี่แหละการมัดหมี่ แล้วการมัดหมี่แบบหางกระรอกเนี่ย นะคะลายมันจะเกิดลายโฮตามธรรมชาตินะคะมันจะเกิดลายโฮเป็นลายคลื่นทรายคุณเคยเห็น ชายหาดหรือคลื่นทรายไหมที่มันจะเป็นลายโฮเป็นเนี่ยแบบเป็นลายสวยอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีผ้าถุงผ้าไหมมาด้วยผืนหนึ่งขอบพระคุณมากๆค่ะ ใครอยากจะส่งผ้าไหมมาขายให้เรานะคะ หรือว่าอยากจะชมช็อปผ้าไหมสวยๆ ติดต่อได้เลยที่เพจของเรานะคะ มนตรามหารานีค่ะ